เมื่อกำลังจะมาถึงอีกแล้ววันหยุดสงการนี้ไปเที่ยวไหนดีนะหาดสวยทะเลสใสบรรยากาศใหม่ๆก็ต้องหาวายสิคะได้เลยขอเตรียมชุดสวยๆก่อนนะแล้วเจอกันฮาวายวันที่หนึ่งหาดไวกิกิฮอนนลูลูอ้า,าวา <laughs> Hello, how are you today? <laughs> Aloha. Hi. Hi. Oh my God! Oh Hawaiian girls got such beautiful long hair. What are your secrets? Well, I'll give you all the secrets and where you can find them. Here. You can find volcano เ u d Up h e ้ที่ u can f i n าม a ร a i i a n g i n g e r าไฟได้ a ี่นี่คุณสามาร c หาโคลเขที่ผมจริงๆเนี่เถ้ที่ี่ผมาโภูเขาไฟด้ีนีคุณมารหาโนูเที่นีถภูเขาไฟตอ้ที่นะคะเราอยู่ที่ภูเขาไฟที่นามาเอหาโคนภูเขาไฟที่นีุ่ดในฮาหาโนเรามาที่นี่เุาราะว่เาที่นี่ค a ราโ n ลา o ้ที่นี่มาหาโครนภูเขาไฟ เล็ดลับผมยาวสวยของส,องสาวๆที่นี่โอ้ยอ๋อพี่ผมมาดูอะไรนี่ดิพี่ผมมินว่าไม่ใช่ละวันที่สามชมวิวหาดต่างๆ วายจิงเจอร์ของดีของท้องถิ่นที่บำรุงให้ผมยาวสวยชาวบ้านแถวนี้เขาให้มาผมฉันจะได้ยาวสวยรวบได้อย่างเธอไงวันที่สี่บิชตาตี้เฮ้ยพี่ผมทำอะไรเนี่ยตื่นมามากผมนั้งแต่ตีสามแล้วไม่รู้จะใช้ได้ป่ะ หาอะไรให้มันยุ่งยากเลยนี่ซันซิลเฮเ i r g นเหรอ คลิปยังสวยงามฮายมินคลิปผมนี่ไงเคล็ดลับผมยาวสวยที่เธอบอกฉันโอ๊ยเวิร์มาผมยาวสวยทุกอย่างก็ลงตัว